ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นที่บ่ได้คืนหามอง ขอบคุณสาวลำวงทุกท่านเลยนะ น่าขนาด
นี่แหละ นี่แหละคน
ขอให้คุณยายมีความสุขหมื่นหมื่นปี
แม้เธอต้องไม่เปลี่ยนเวียนกัน หวัง ใจได้คู่เคียงกัน ปากนิรันดร์มั่นไม้สว่าง เป็นท่าความรักเสมอ เป็นราชินี แห่งใจฉันนี้คือเธอรักจริง
นี่สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ใจ ให้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน
ให้คนรักมากมีดาเกินทำสิ่งใดร่วมราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอด
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, to you. Happy birthday,
Birthday to you. Happy birthday to you.
เอาไปไปจุดไปจุดเลย
To you.
ไป ขอให้อาจารย์ประนอมหวันท็อก และครอบครัวจะมีความสุขตลอดไปครับ
ไม่
เจ็ดสอง
ฟังเขาสักเจ้าเนาะ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเพราะเปื่อนสละเวลา ตึงเปื่อนตึงยาตึงอะไรอย่างทั้งทางที่ลูกบอกว่า แม่ ตีกรุงเทพนี่มันเป็นจะไดเจี๊ยบกะอยู่จิ๊บกะอยู่น้องแพรน้องภูมิน้องแทนอยู่แล้วแม่ยังหาห่วยหาภัยแถม ที่แม่ฮักที่สุดแม่ฮักที่สุดก็คือครอบครัวเฮาหมดเนี่ยลูกแต่สิ่งที่แม่ขาดบ่ได้เพราะอายุแม่เหลือน้อยเดียวแม่ใครป้าเตือนใครป้ายา ใคร ใครจะได้ใครใครอยู่ใกล้เขาบอกฮู้วันนี้หรือวันผู้แม่จะจะเป็นแม่อยู่หันกอ จิ๊บกับเกียรติเจี๊ยบกับเกียรติเกียรติแล้วทีนี้กะ เอาตังมาขวางฮือคนสามหมื่น ไปไหนก็ไปเถอะ ม่วนไหนก็ไปยะหันเถอะ เออเซฟ
หกหมื่นหกหมื่น
เซฟแล้ว ตะกี้ไลน์มาหันน้อยหนึ่ง ติ้งเขาก็เปิดฟอเออจิ๊บมาเบิ่งสามหมื่นเออ เขาก็อวยพรอย่างสักอันละลูกนะว่าวันเกิดวันอย่างเนาะ เขาเกลียดมาจากมันแต่เฮารัก
มีความสุข
มีความสุขกับเพื่อนมันอยู่บนกะนั่งมาแม่แม่ แม่พอสำนักนะเจ้า ขึ้นกาวก็มาได้เจ้า ปูปลาแรดก็มาได้ อยู่ที่ต่างง่างนะ
ผมไม่รู้ผมเต้นคนเดียวไง
เออ เออเจี๊ยบจะจัดบ้านนี่ รถจอดหน้าบ้านนักก็มาได้ไปจัดสโมสรกับสี่ทุ่มเพื่อเลิก แล้วคือแม่เต้นคนเดียวอีกเปลี่ยน เดี๋ยวอย่าห้องผอแต่มานี่มา บอก อันไปจัดโรงแรมปะ โต๊ะหมื่นหมื่นเก้าเนาะเอาสักห้าโต๊ะก็ได้ แล้วไผ่เต้นกับแม่นะเจี๊ยบแม่ขอถามกับเด้อ อีเจี๊ยบมันก็นั่งเรียบร้อยนั่งรอแม่ น้องเต้นเดียวอีกกูไปอยู่ ตีตัวมาเลยเออจองตัวมาเลยโต๊ะแมลงมาน้องแพ้บอกว่าคุณยายคุณยายกลับวันที่หนึ่งนะเดี๋ยวแพรจองตัวเฮ้ย ยายเกิดสามเอสกลับวันที่หนึ่ง โอ้ยอะไรเนี่ยก็ได้จ้ะ ป้าโธ่ ยังไม่ได้ออกโรงพยาบาลจ้ะ ดิ้นยังไม่ได้จ้ะโอ้อายุสักขวบคุณเดี๋ยวไปเดินได้อะไรอย่างดิ้นได้ยายจะกลับก่อนจองตัว อันนี้เป็นตีมาของจริงใครมาหาเตี้ย แต่ดีใจที่สุด ติดเพื่อนก็มาญาติก็มาคนที่เฮาฮัก ถึงแม่นไม่ใช่สายเลือดแต่เป็นสายน้ำที่มันซาบซึ้งเนาะในเมื่อเฮาปอกินปออยู่บ่ใจร่ำใจรวยนะแต่ใครม่วนเจ้า เนี่ยสอบ สอบสอบให้สอบฮือสอบบ่แจ๋วอุ้ยน้องมึงรวยแหละไล่แจกสปะจิตใจ กะ ถ้าลูกฮือกะซับไว้ เอาแม่ห้าหมื่นเอาไปซื้อหยังอ่าซื้อสองสามหมื่น ก็เก็บไว้เอาไว้วันเกิด
เม่มไว้ เม่มเม่มเม่ม
เมมเออว่าพูดห้องเมมเลยบ้านแพ่ว่าห้องลบพลอยมาพลอยไว้จะน้อยนะเออกาวันเกิดกูมันโคตรดี ก็เอาเงินส่วนเนี่ยเจ้ามากับไปทำบุญ ลูกขึ้นได้กับอูกับแม่บนหัวว่าแม่ วันทุ่มป่ายนี่น้องเกิดนะแม่ วันนี้น่ะน้องบอกเจ้าตีแล้วน้องอนุญาต เมื่อแม่บอกว่าน้องค่ะแม่นี่ชื่อแม่ปิ้นเป็นแม่ อีน้อยน้อมอยู่บ้านห้องไม่น้อยหกสิบสองอีแม่จะเข้าไปแอลหามันวันนี้วันเกิดมันบอกหมดก็ไปตามขันเข้าไว้เจ้าตีก็ล้อ เตียง ผมไม่ได้มาสักแจกกับซาผมซาผมก็ไปนอนอุ้มเมียสองคนก็โอ้กูนี่เนาะ มันถ่ายตรงนี้ถ่ายมาหากูแล้วเนาะ นั่นน่ะจะให้น้ำตากับโบมีเนาะเพราะว่า เขากัดอกมาหลายวันแล้วอีเนี่ยวันนี้จะบอกกัดนะเจ้าจะโลโซโล เจ้า
แล้วก็ได้กินเมนูหำซ้ำ
มันแมงนูนี่มัน กินมา
เหมือนแล้ว
เกือบจะห้าสิบปีละ
เออ
กินก่อนมันได้
แล้วก็ปีนี้เขา
กินกินกินเล่นน่ะ
ปีนี้เขาคว้ากันนะเขาก็จะกินนี่
เดี๋ยวขออนุญาตครับขอถามก็ดู
เขาคว้าเขาก็ปีออกอย่างเขาคว้าเขา
ขอถาม
ติดกันหมด
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
เออครับขออนุญาต
ขอถามว่าแมงมุนถึงวันนี้มันคิวครับ
ท่านประธานเป็นเคารพ
แมงนูนวันนี้นะมันเป็นบางวัน เนาะ วันใดที่ฝนตกนะคะ ยังแพงน้อย วันใดที่ห้อนห้อนก็โทรศัพท์ไผ่โทรศัพท์มันน่ะ ที่พ่อจำได้ก็
วันนี้ฝนตกเนาะวันนี้ฝนตกเนาะวันนี้ไหนวันนี้ฝนตกเนาะ
เดเซ พอวันนี้วันแน่บึ้งจะปั้นเราถึงได้ เพราะมันเกิดใหม่น้องอาจจะดิ้นแข่งดิ้นขาอย่างได้ สุดท้ายขอให้เพื่อนหรือญาติทุกคนมาในวันนี้นะมีความสุขเหมียนข้าพเจ้านางประนอมและส่วนบุญส่วนกุศลนั้นใดที่ข้าพเจ้าได้ทำขอให้ผลบุญนั้นตอบสนองทุกๆท่านและมีลูกที่ดี มีหลานที่ดีมีครอบครัวที่ดีเป็นความสุขที่บอกไผ่บ่ถูกเหมือนข้าเจ้าขอบคุณบ่มีอย่างจะเต้าแล้วตามว่าขอบคุณนอกจากขอบคุณแล้วใครไอ้จ้า
หมายเลข สอง
หมายเลขสอง
สองสองตัว
สองนี่ของสอง
ยี่สิบสอง
สองกระเป๋านี่ ขอเพิ่มบอกเป็นกระเป๋ากันแล้วกัน ผมจะมารุ่น
กระเป๋าเนี่ย
บ้านก็หน่อยว่า กระเป๋าก็ว่าเป็นกระเป๋านะ
น้
นานๆมันทรมานคอยก็ยิ่งรำคาญเพราะรักเขานั้น ห่างนานใจมันผวา รอนานๆเออ ประนอมประทัก โอ้จะบอกจะได้นะถ้ามีประหลอดมาถ่ายแตกความเดี๋ยวนี้กว่า
ห้ามเอาทุกเนี้ย
ครับ
จะล้มนะ
วัน